สนับสนุนโดย แบรนด์ฟอร์เมนความมั่นใจของผู้ชาย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมวยรายวันครับ วันนี้ก็วันศุกร์นะครับ
ครับ
เป็นวันศุกร์ที่สดใสสดชื่น แจ่มใสจริง ๆ ครับ เงินทองไหลมาเทมาไหลเข้ากระเป๋า ไม่มีการไหลออกทั้งสิ้น
ครับ
วันนี้ดรตันมากับบ๊อบ
มาเลย
อืม
บางคนแปลกใจ เอ๊ะ ทำไมโกอคุณทรเนี่ย หายไปทีสี่ห้าวัน เนื่องจากว่าผมเนี่ยนะครับ ไปประกวดบ๊อบมาเลยมา
สามวันแรก ถักผม
ครับ
วันที่สี่ขึ้นเครื่องบินไป
ครับ แถมอะไรไม่ว่าครับหัวหน้า
มีอะไร
พวก บอกว่าไงรู้ไหมพอดีไอเนี่ย ตีตั๋วให้ยูเนี่ย มาประเทศ
ไอเขาไม่ให้ขึ้นเครื่องนะ เขากลัวว่าจะไปติดเขา
พวกวัณโรคเหรอ
ใช่
เออถ้า ใช่ใช่ เขาบอกว่าไอเนี่ยเตียตีตั๋วเนี่ย มาให้อยู่เที่ยวประเทศไออย่างเดียวมิฉะนั้นื
อ ม
ยูกลับใช่ไหมยูก็หาเงินซื้อตั๋วกลับเอาเอง โอ้โห เล่นเอาซะเหงื่อแตกเลย
<laughs> พายเรืออะไรนะคานูเหรอเขาเรียกเรืออะไร
อ๋อ เรือคันนูเรือคันนูเรือคันนูเอ๊ะเนี่ยหัวหน้าเลยผมผมผมแปลกใจนะ
<laughs> ครับ
แว่นอันนี้เนี่ยผมว่า ผมคุ้นๆนะเปิ้ลนาคอนป่ะเปิ้ลนาคอนนี่
เฮ้ย นี่ครับ
ตอนนั้นเขาใส่เนี่ย เขาเลียนแบบหัวหน้าหรือว่าหัวหน้าเลียนแบบเขานี่ผมผมงงไปหมดเลย
ส่วนตัวผมไม่รู้จักกับเปิ้ลนาคอนครับ
อืม
แต่ส่วนอื่นรู้จักกัน
ส่วนอื่นคือส่วนไหนอะ
เก็บเป็นความลับ
อ๋อและขณะคงจะอย่างว่าอย่างที่ผมว่าผมไม่ได้หายไปไหนผมหายไปนี่ผมหายไปเกาะติดรายการไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ว่าหนี้สินคือหายไปเนี่ยคือไปเกาะติดสถานการณ์ศึกสอสมหมายหัวหน้า
<laughs> หายไปนี่ ครับ อืม ยี่สิบเก้า
ครับ
เป็นไงครับ
ช่วงนี้ก็ต้องถือว่านะครับเสี่ยสมหมายเนี่ยเขาเลยบอกแล้วว่าเดินด้วยรอยยิ้มใจถึงพึ่งได้ เขาก้าวมาเป็นโปรโมเตอร์เนี่ยเขาเข้ามาเผื่อแผ่ทั้งนั้นเลยนะ
ไม่ได้หวังอะไรตอบแทน
ไม่ได้หวังก็ดูเดี๋ยวหัวหน้า รถ มูลนิธิสยามร่วมใจ ของเขาแทบทั้งนั้นนะบริจาคไปบริจาคไป
อืม เกือบสิบคัน
ใช่ครับเพราะว่าทางด้านเสี่ยสมหมายเนี่ยคือเขาเป็นห่วงชาวบางกะปิหรือชาวบริเวณละแวกเนี้ยเกิดว่ามีอันตรายอะไรเกิดขึ้นปั๊บเนี่ย เรามียังมีรถเนี่ยสามารถที่จะไปเหตุที่เกิดเหตุได้
เหงาเหรอ
อืม
ปีใหม่
เป็นไงตึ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 ง
จัดงานครับ วันแม่
สวัสดีครับผมกุ้งสุธิราช
นี่ครับดนตรีครับกุ้งสุธิราชลิเกโอ้สารพัด
หรือจะเอาจิ้งหรีดขาว
อาหารเป็นไง
โอ้กินฟรีอยู่
นี่ครับ
สบายเลยแล้ววันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมหัวหน้าเป็นรายการที่เขาจัดให้กับเขาทรายแกเล็กซี่
ครับ ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งวีรบุรุษไม่ทิ้งคนที่คนไทยโอ้เขาทรายต่อยสมัยผม
อย่าบอกนะว่ายังแบเบาะอยู่
ก็น่าจะ น่าจะคานนะตอนนั้น
แหม
รถไม่ติดเลยถ้าผมจำได้
พอจัดรายการทีไรเนี่ยเด็กทุกทีเลย
<laughs>
แหมให้ผมแก่อย่างเดียวเลย
รถไม่ติดเลย
ทำไม
คุณโก หยุดดูถ่ายทอดสดดูเขาทรายโอ
อ๋อใช่ใช่ใช่ครับใช่เขาทรายเหมือนผมอะดูสิรถติด
้ อืม
รถติดเสร็จมาเอารถผมไปเลย ไม่ได้ติดไฟแดงนะติดไฟแนนซ์
<laughs> ติดไฟแนนซ์
มาเอาไปซะแล้วดูสิเดี๋ยวเรามาพูดถึงคู่มวยก่อนหัวหน้าผมบอกไว้ก่อนเลยครับ
ของศึกสอสมัยใช่ไหมครับ
ครับใครที่จะเข้ามารายการดูรายการศึกสอบสมหมายนะครับต้องติดตามมวยรายวันทุกวันเลยเพราะว่าเราเนี่ยจะไป
อืม
ดูการฟิตซ้อม
ครับ
ของนักมวยแต่ละคนเริ่มจากใครรู้ไหม
ใครครับ
ค่ายสอสมหมายเลย
เอามา
หกถึงเจ็ดคน
อื
นี่เขาเหมือนกับเหมือนกับยกทีมเลยนะ
ม ยกทีมปะทะกับ
วันทรงชัย
วันทรงชัยครับ
กับเกียรติยงยุทธ โดยเฉพาะคู่นี้
ครับ
เมธาวินกับขุนศึกเล็กเคยต่อยกันมาทีเล่นเอาซะองค์พ่อเนี่ยถึงกับตะบะแตกเลย มวยลูกนั้นเนี่ยทำไมห้ามไม่ค้านนะมวยลูกนั้นมันต้องจับก่อนนะไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันดันตกเวทีนะ
<laughs> ทำไม เออ อืม
มาสักพักเดียวครับทางด้านเสี่ยสมหมายบอกไม่เป็นไรโกเดี๋ยวแก้มือรายการนี้เลย รายการวันที่ยี่สิบเก้าของเขาทรายเลย
ตบอกผางเลยถูกใจ
โอ้ สั่งให้ชาติสั่งให้ทางด้านเจ้าเมธาวินซ้อมประมาณอีกสามสิบสี่เท่า
อือหือ
เจอกับขุนศึกงวดนี้ขุนศึกเล็กนี่ได้ข่าวว่าซ้อมเยี่ยมอยู่แล้ว
โอ้
และมีทางด้านเพชรอู่ทอง
โอ้โห
หลังจากที่โดนในเจ้าสามารถสักหอมสินหรือจตุจักร
ครับ
น็อกนับ
แต่จตุจักรเมื่อคืนนี้
เป็นจตุจกไปเลย เจอกับทางด้านเมธีเกียรติปทุมเมธีต่อยกับลำน้ำมูลเป็นต่อประมาณร่วมสิบหนึ่ง
<laughs> ผล
ไปโดนโดนหมัดลำน้ำมูลหล่นไปเลย
อื
ถือว่าถูกคู่นะคู่นี้ระหว่างเพชรอู่ทองกับเมธีและเพชรชินราช
ม ครับ
อ๋อเออเพชรชินราชสอนสมหมายบางคนเอ๊ะแปลกใจคนนี้มันมาจากไหนเด็ก
มันคือใคร
เพชรใหม่สอลิสาไง
อ๋อ
ตัวนี้เก๋าเก่ากึกเลยเจอกับทางด้าน ดังสอเพื่อนจิตโอ้โห
โอ้โหสูสีครับ
แม่เสียสมหมายเฉพาะดังนี่ค่าตัวก็ไม่รู้กี่หมื่นแล้ว
อืม
เฉพาะคู่นี้ก็ผมว่ามันคุ้มค่าตัว
แล้วต้องเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยมอบให้กับคุณเขาทรายเพื่อจะให้เขาทรายเนี่ยเอาไปทำบุญอีก
ที่ผมเห็นเขาทรายรู้สึกว่าจะชอบแมนยูลิเวอร์พูลนะ
ไม่ทำบุญ
บุญเหรอ บุญตามวัดตามอะไรเนี่ย
นักบุญเซาแทมตัน
อ๋อเขาทำตั้นเออใช่เอาหากันเข้าไปแล้วก็มีอย่างศักดิ์นรินทร์ศิษย์ซ้ออึ่งกับพิชิตชัยอบตคัมภีร์นะครับพญาเสือดำเจอเพชรเงินทองผ่องจำเนียนและคู่นี้ครับ หลังจากวันนั้นที่ถ่ายทอดช่องช่องสามศึกเจ้ามวยไทย
<laughs> ข้องใจ
ผมยืนอยู่ใกล้ๆเลยกับคนที่เสียชีวิต
ครับ อืม
ผมกำลังยืนภาคมวยอยู่ แดงสองหนึ่งนะแดงสองหนึ่งสามสองต่อสามรองนะสองต่อ
นี่คุณพูดจริงหรือเปล่า
เรื่องจริงครับสองต่อสามรองนะหน้าต่อนะสมาชิกดูหน้าต่อนะวันนี้ตะเข้นี่ต่อแล้วนะพอบอกตะเข้ต่อเท่านั้นแหละลุงเขาล้มแบบแหละอยู่ตรงผม
ยืนข้างๆกันเลย
เออ
เอ๊ะผมว่ายมบาลมาหยิบผิดคน
ลุง ผมก็ว่าอย่างนั้นนะหยิบทีแรกจะมาคว้าผมดันไปคว้าคุณลุงเขาเข้าเขาก็ล้มแผลมาเสร็จเนี่ยผมได้เขาเรียกว่าอะไรปฏิกิริยาของคนเนี่ยนะผมเฮ้ยเป็นลมแน่เลยหันไปมวยก็พลิกแล้วผมยังพากอยู่หันมามองพี่เลี้ยเอ้ยมองมองลุงเขา
ครับ
พากมวยอยู่งั้นน่ะลองจนต้องเรียกหมอคณิตครับหมอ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 ต้องชื่นชมนะ
ครับ
หมอสนามของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเลย มาด้วยทันเหตุการณ์เลย ปั๊บปั๊บปั๊บอันดับแรกเลยเมาส์ไม่ใช่ mouth to mouth
โอ้โหทำไม
ปั๊มหัวใจก่อนพอปั๊มหัว
ที่ตายเพราะเมาส์ถูกเมาส์นี่แหละ
มีส่วนอาจจะโดนของท่านหมอคณิตก็ได้ไม่ใช่ก็ปั๊มปั๊มเสร็จปุ๊บก็เลยตอนนี้ดูไม่ดีแล้ว
ครับ
ก็เลยส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเนี่ยได้ข่าวว่าเสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ทีนี้ทางด้านเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาเขาบอกว่าใครเนี่ยนะครับ
ครับ
ดูคู่นาคาแก้วสำริด
อืม
กับทางด้านชาติชายเกียรติยงยุทธเนี่ย เกิดว่าคุณเสียชีวิตดูมวยคู่นั้น
ครับ
คุณมารับเลยสดๆเลยห้าแสนบาท
เฮ้ย
จะเอาไหมล่ะห้าแสน
ขอสักล้านได้ไหมครับ
เฮ้ยเอาหัวล้านหนึ่ง
เดี๋ยวหัวโขก
ไม่ได้คือดูเหมือนกับช็อกหรืออะไรปั๊บเนี่ยทางเสียสมหมายเนี่ยจ่ายเลยคนละห้าแสน
<laughs> อืม
สมมติว่านั้นเสียชีวิตสักห้าสิบคนก็ได้ทั้งหมดเลยห้าสิบคน
โอ้ยคู่นี้จะเป็นอาถรรพ์แบบที่คุณโกพูดหรือเปล่าหรือเสียสมหมายจะเสียตังค์ไหม
ครับ อืม
ห้าแสนเดี๋ยววันนั้นติดตามครับ
ครับผมบอกเลยเลยว่าผมบอกเลยว่าคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่ต่อยได้สนุกมากต่อยกันสามครั้งไอ้เจ้าชาติชายโดนน็อกหนึ่งครั้งชนะน็อกหนึ่งครั้งและก็นาคาชนะคะแนนหนึ่งครั้งเดี๋ยวผมจะจับนะครับเอามวยคู่นี้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูการฟิตซ้อม
อืม
ว่าชาติชายเนี่ยซ้อมเป็นยังไงแล้วก็ทางด้านนาคาซ้อมเป็นยังไง
ครับ
coming soon
คุณโกจัดแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมจัดอีกแบบได้ไหม
อะ ได้จัดเชิญครับ
ผมจะเอา เขาเรียกว่าผลงานของเขาทรายดีกว่า
ไม่ใช่ผลไม้เหรอ
ผลงาน
อืม
รวมไม่ใช่ผลไม้รวม
อ่า
ของเขาทรายกาแล็กซี่ครับไม่ว่าจะเป็นมวยสากล
อ่า
การขึ้นรับรางวัล
อ่า
ไม่ว่าจะสยามกีฬาวอร์ดไม่ว่าจะเป็นฝีมือการแข่งสนุก
อ่า
จะรวบรวมของเขาทรายเนี่ย เอามาสักนิดนึง
อืม
เพราะว่ามันเป็นงานเชิดชูเกียรติเขาทรายเนี่ยเราต้องมีแบบนั้นมา
ใช่ครับ ใช่ หัวหน้าพูดตกไปข้อหนึ่ง
ซ้อมเมีย